เราก็ได้ทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เชื่อมออกมาเนาะ ก็ขึ้นมาประมาณนี้แหละครับผม แต่เป็นแนวทางนะครับ อะไร
เชื่อมอันนี้ให้หน่อย
สวัสดีเสมียนเสมียนด้วยครับนี่ สวัสดีครับพบกับช่างอุ๊ดครับ เสมียนจอยชื่อจอยนะ เป็นอะไร สันอันนี้มันไม่สำคัญเนี่ย
แต่เขาจะให้เชื่อมปิด
แต่มันก็กัน เวลารถไปชน ฟุตบาทหรืออะไรที่มัน จะไม่กระทบกระเทือนถึงหัวน็อตเปลี่ยนน้ำมันเครื่องประมาณนั้นน่ะ มันสูงประมาณสัก เซนกว่าๆนี่ละมั้ง
เชื่อมให้เขาหน่อย
ได้ตีราคายัง
ยังค่ะ กี่บาท
กี่บาท ไม่อยากพูดออกสื่อเลย
ไม่ต้องออกสื่อก็ได้
เพราะว่าราคาเนี่ยเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวเพื่อนช่างที่ดูเดี๋ยวเขาจะหาว่าอันนั้นอันนี้นะก็แล้วแต่สถานที่เนาะ มีจุดเดียว
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็น 110i ใช่ไหม ครับผม เมื่อคืนลอยกระทงไหนเมื่อคืนอ่ะ
<laughs> หนองประจักษ์
หนองประจักษ์
เสมียนจอย
เสมียนจอ
เสมียนจอยคอยแต่ปลาหาย
อะไรนะ ตอมสายจวดพี่น้องเอ้ย เป็นไงเมื่อคืนลอยกระทง
ลอยคางขวดครับ
ลอยคางขวด เอา ครับผม ครับนี่คือแผล ที่ลูกค้าต้องการในเชื่อมนะครับ มันเป็นสันขึ้นมาประมาณจากเส้นกว่านี่ครับ เพื่อป้องกันอย่างมากระแทกหัวน็อตเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับผม ก่อนจะทำการเชื่อมเขาก็ทำความสะอาดแผลนะครับ ก็คือเก่าแล้วครับผม หลายคนหลายท่านหลายช่างอาจจะทำความสะอาดโดยการล้างน้ำมันล้าง แฟบก็ว่ากันไปนะครับ แต่ก่อนจะทำการเชื่อมนี่ผมจะใส่วิธี ใส่แก๊สนะครับ แก๊ส LPG แก๊สหัวตัดเท่าแล้วครับทำความสะอาดแผลนะครับ มันบ่มีขาดน้ำมันเวลาเราทำการเชื่อมนะครับ คลิปนี้ผมจะทำการเชื่อมอาร์กอนนะครับผม บางคนก็ถ้าฝีมือดีๆแน่ก็ที่ทำการเชื่อมแก๊สนะ ครับ รถเชื่อมอาร์กอนผมก็จะใส่เบอร์5356นะครับ มันมี4043 5356เพราะว่ามี เพื่อนๆถามมาคือกันว่าใส่ลวดแบบใดเบอร์ใดนะครับ เอากับเป่า ทำความสะอาดนะครับ อันนี้เพิ่นบ่ได้รื้อเนาะอันนี้มันบ่จำเป็นต้องรื้อก็ได้เนาะครับผมเพราะว่ามันมาแค่ แตกหน่อยๆเขาบ่เกี่ยวกับขอบปะเก็นเขาก็ ทำการเชื่อมได้ครับ ส่วนเปลวไฟที่ใช้ในการเชื่อมก็ แล้วแต่สิปรับนะครับ ถ้ามันร้อนเกินไปมันจะละลายหลายเขาก็เฮ็ดเบาลงนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดขึ้นมาเป็นแนวทางนะครับเด้อ เพื่อนช่างที่เบิ่งแล้วก็ ฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังครับผมหรือผมเฮ็ดบ่ถูกก็โต้แย้งมาเนาะ ก็สำหรับผู้บ่รู้ก็เบิ่งเป็นแนวทางครับผม ก่อนที่ทำการเชื่อมก็ต้องมีการ ใส่แก๊สนี่แหละครับ ไล่น้ำมัน มันจะออกดีกว่าการล้างเบนซินนะครับผม ทำความสะอาดก็ง่าย เป่าออกดีๆแล้วก็บางคนก็ขัดนะครับก็อย่าเป่ามันร้อนหลายมันสิบวมนะครับผม เป่าเขาสามารถเพิ่มไฟเร่งไฟได้ครับ ใส่หัวตัดนะครับผู้ใดบ่มีหัวตัดก็ใส่หัวแก๊ส บ้านอย่างธรรมดานี่ก็ได้นะครับผมแต่นี่มันสะดวกหัวตัดเนาะ ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับนะมันก็จะประมาณนี้ครับผม จากนั้นเราก็มาทำการเชื่อมนะครับเชื่อมอาก้อน ลวดเชื่อมพี่น้องเห็นบ่เนี่ย มันจะมีทั้งขนาด 2.4 แล้วก็ 3.2 นะครับ 2.4 พี่น้องเบิ่งกัน 2.4 ก็เส้นน้อยๆนะครับ 3.2 เส้นยาวๆนะครับมันจะยาวประมาณนี้พี่น้องพุ่นละ ยาวเกือบเมตรพุ่นละ เส้นนึงก็ใส่ได้หลายอย่างครับหลายแนว อะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึง พอดีมี FC ถามเดี๋ยวให้เบิ่งเสมียนแป๊บนึงพี่น้อง ครับผมเมื่อกี้ก็ว่าจะให้เบิ่งเสมียนเนาะเพราะว่ามี FC ถามมาคือกัน ว่าเสมียนมีแฟนยังว่าซั่นนะก็เลย ตอบไปว่ามีแล้วเนาะครับผม เพิ่นมื้อนี้เพิ่นบ่สะดวกออกสื่อว่าซั่นมื้อหน้าว่าซั่น <laughs> เพิ่นมาถามเรื่องราคาเนาะเรื่อง ต่อครับ ลวดเชื่อมนี่ครับที่ใช้น้ำการเชื่อมนี่เนาะ ผมก็สิก่อขึ้นมาเด้อครับเด้อ ก่อขึ้นมาสูงประมาณจักซ้ำนี่แหละครับนี่จากนี่สูงขึ้นมาเป็นสัน เพราะว่ามันจะกันเวลาไปโดนฟุตบาทโดนหยังน่ะมันจะบ่ได้มาต่ำหัวน็อตเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่ครับรูเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ย เป็นเวฟ 110i นะ โดนจังมาพอแบบอันนี้เสียนะครับส่วนมากอันนี้จะพังก่อนหมู่เนี่ยมันจะแตกมานี่ เวลาดัดขาสตาร์ทมันจะแตก แต่ตัวนี้อาจจะไปชนฟุตบาทขึ้นฟุตบาทแน่ ปีนเกาะกลางนะว่าไงครับส่วนมากรถที่เจอแบบนี้ มันจะต่ำตรงนี้ก่อนนะครับห้างเทียธรรมะข้างหลังอาจจะต่ำตัวนี้ก่อนยังมาต่ำตัวนี้นะครับผม คลิปนี้ก็ไว้บ่สั้นบ่ยาวนะครับผม อันนี้ก็มาให้เป็นแนวทางนะครับทำความสะอาดก่อนการเชื่อม นะครับเชื่อมด้วยอาร์กอนบ่เชื่อมให้พี่น้องเบิ่งดอกเดี๋ยวสิ เหลี่ยมตานะครับผม เดี๋ยวเฮ็ดเป็นแนวทางว่าทำความสะอาดแผลแบบใด พอกันไหมคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ตามรับชมสวัสดีครับ